สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ EP นี้เรามาอยู่กันที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับตอนนี้เราอยู่กันที่สนามยิงปืนหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ชมบรรยากาศภายในสนามยิงปืนหาดใหญ่กันนะครับ ว่า เป็นไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเราตามกันเข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน โอเค นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้ามานะเพื่อนๆ ตอนนี้เมื่อก่อนนะเป็น ถนนดินลูกรังนะ ตอนนี้ ทำถนนเข้ามาจนถึงสนามเลยนะครับ เป็นถนนคอนกรีตเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาแล้วก็เข้ามาข้างในนะครับ ตรงนี้ เป็นป้ายนะครับ สนามยิงปืนหาดใหญ่นะครับ Hatyai shooting Range นะครับ ภายในสนามก็ ร่มรื่นเลยนะครับเพื่อนๆว่าต้นไม้โตแบบ ดูเขียวขจีร่มรื่นมากเลยนะฮะ ในสนามยิงปืนหาดใหญ่นี่นะครับ เพื่อนๆเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ใช่เมื่อก่อนหรอก ปัจจุบันนี้ก็ยังจัดแข่งอยู่นะครับ IPSC นะครับ แล้วก็ IDPA นะครับ เป็นแมตช์ คัดตัวด้วยนะครับบางแมตช์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมนะฮะ นี่นะฮะร่มรื่นมากเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ อยู่ ละแวกใกล้เคียงนะครับ ทางจังหวัดภาคใต้นะครับ ก็มาใช้บริการได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่มาจากทาง ภาคอื่นนะครับ กรุงเทพหรือเป็น ทางเหนือนะครับ ก็ผ่านมาแถวหาดใหญ่นะครับ ก็ แวะเวียนเข้ามาใช้บริการได้นะครับเพื่อนๆนะครับ สนามยิงปืนหาดใหญ่ shooting Range นะครับ Hatyai shooting Range ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของออฟฟิศนะฮะเพื่อนๆก็ต้องมา ติดต่อตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีพี่มานิดอยู่เนาะสนามยิงปืนหาดใหญ่นะครับ นี่ นะครับ ผมเดินเข้ามาจากตรงนู้นนะครับ โอเคนี่นะครับ สนามยิงปืนหาดใหญ่นะครับ เพื่อนๆเข้ามาใช้บริการก็มาติดต่อที่ อาคารสำนักงานก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีพี่มานิตเป็นนายสนามอยู่ที่สนามยิงปืนหาดใหญ่นะครับ มีพี่มานิตอยู่นี่ครับ อันนี้คนนี้ไม่ใช่นะฮะคนนี้จ่าเสก มาพลอย
ไม่ใช่แม่แกก็จะปลดแล้ว
อ๋อจะปลดแล้วใช่ไหมไอ้ยา
ใช่นี่ผมแทงทุกวัน
เอาลาว
ต่อไปก็ถ้า มา สนามยิงปืนนะครับ
ครับครับครับ
ก็
ไม่ได้ติดต่อพี่มานิตแล้วเหรอ
ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องแล้วครับ generation เก่าไปแล้ว
อ๋ออันนี้จ่า พี่เสกแกหยอกเล่นนะครับ
รอแป๊บแปลมีด
แปลมีดก่อน โอเคเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศภายในสนามต่อให้คู่นี้เขาวางมวยกันก่อนนะครับ <laughs> ให้ควันกันสักพักก่อนนะครับ <laughs> โอเค นะครับเพราะเพื่อนๆติดต่อตรงจุดนี้นะครับซื้อกระสุนซื้อเป้าอะไรเรียบร้อย
คือแกมาบ่อยกว่าผมมาจน
อ๋อ
ไปบอกเขาว่าทุกคนเข้าใจว่าแกเป็นเจ้าของสนามไปแล้ว
จริงๆเป็นของใครครับของพี่
ผมมาทุกวันอาทิตย์เนี่ยคือมาเช็คบัญชี
อ๋อ <laughs> เอาฝากพี่โพดช่วยดูแลด้วยครับ
ผมขอโทษ
<laughs> โอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนของ ยิงปั้นเอ็กนะเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็มีเพื่อนๆเรามาใช้บริการกันอยู่นะครับอันนี้ ภาพอาจจะมืดนิดนึงเพื่อนๆเพราะว่าฝนค่อนข้างครึ้มเลยนะฮะตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะครับตกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของ ยิง เป้านะฮะยืนยิงเป้านะครับก็จะมีพี่ๆคอยดูอยู่นะครับแต่ปกติ เวลามีแมตช์นะครับเขาก็จะจัด แข่งอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่ง stage เลยนะฮะตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆสายที่เป็น นักกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็น IP หรือ ID นะครับเขาก็จะมาซ้อมกันตรงนี้นะฮะ นะครับนี่นะฮะป้าย Hatyai shooting Range ฮะบรรยากาศในสนามก็ค่อนข้างร่มรื่นเลยเพื่อนๆนะครับก็มี พี่ๆมาใช้บริการกันอยู่นะครับ โอเคสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับนี่ก็พี่แทนฮะพี่แทนอยู่ที่ปัตตานีนะ ดูดใบจากไม่ผือครับอย่าดูดอย่างอื่น <laughs> โอเคสวัสดีครับพี่สวัสดีครับนี่ก็เป็นของจุดเช็คอินของทีมศาลา8เนาะ นี่ นะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี stage อื่นๆอีกนะเพื่อนๆมี stage อื่นๆอีกแต่ว่ามันอยู่ตามมุมของสนามนะครับ แต่ตอนนี้หลักๆก็คือมาใช้บริการก็จะมีแค่ ประมาณ2ล็อกนี้นะครับใช้แค่2ล็อกนี้ก่อนนะครับ โอเคก็ สนใจนะครับอยู่ละแวกใกล้เคียงสนามนะครับก็เข้ามาใช้บริการได้นะครับ ภายใน สนามก็ร่มรื่นนะครับที่จอดรถสะดวกสบายนะครับเพื่อนๆโอเค EP นี้ก็ ฝากสนามยิงปืนหาดใหญ่ไปด้วยนะครับอีกหนึ่งที่นะครับสำหรับเพื่อนๆนักกีฬายิงปืนนะครับก็ เดี๋ยวผมต้องออกแล้วนะครับเพราะว่าฝนมาแล้วเพื่อนๆตกแล้วนี่นะครับ EP นี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ EP หน้าเราจะพาเพื่อนๆไปชมสนามยิงปืนที่ไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ